โอ้นมเปรี้ยวโอ้นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวมา
ไม่ไปนะเออปิดปิดปิด
มามากินนมเปรี้ยวมา
ปิดปิดเออปิดลูกปิดปิดเออปิดเออปิด
มามากินนมเปรี้ยวเร็ว ใครกินนมเปรี้ยวไว้
มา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 นี่เร็ว เอา ฟ้ามันเปิดออกตรงไหนวะ
มามาใครอ่าอ่าอ่าใครกินนมเปรี้ยว ทุจ้ายังเนี่ย ยังโอเค อ่ะคนนี้ทุจ้าละอ่ะคนนี้ทุจ้ายัง จ้า หอมทีนึง เอาหอมทีนึงหอมทีนึง หอมทีนึงหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหวยไม่หอมเลยไม่หอมเราก็ อือ อุ้ย
ไป
บายอร่อยไหมลูก
ยู
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยเคี้ยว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  อืม สุดยอด
อืม
อ๋อ อร่อยจัง
บ๊าบ๊า
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
อันนี้อันนี้ของยาย
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
ยายบีเอาไหมเอายายบี
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
อ่า
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
นี่ของ อันนี้ให้ของนี้ของยาย
ไ
อืมอันนี้ของยายอันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของหนู แล้วก็ตัดกิน
ป
นี่ของหนู นี่ของหนู อืมเนี่ยอ่ะ ร้องเพลงให้ฟังก่อน
อยากตอบ
เอาเอาเต้นกบเขียวก่อน เอากบเขียวยังถึงถึงถึงมันมันถึง ไม่ได้ไม่ได้เข่ากล่องสมกัน เออเอากบเขียวเอาแต่งตัวมาดแมนปูนปานดาราโก ไม่รู้จะเต้นอะไรนะคะใจพูดมากเลย
อืม
เมลอนเมลอนละเมลอนเลย เมลอนเมลอนละเมลอนเลย
ฉัน
เปลี่ยน <laughs> เจ้าของเรียนหน่อยมาเปลี่ยนไปเอาขวดใหญ่ไปโอ้
ป้าโทษ เออ เก่งแต่ว่า
หัวที่ชุบชนกัน
คือหัวดีแท้
เอ้ยชนกันชนกันชนกันกันชนกันกับน้องก่อนอ่ะชนกันเอ้ย เอายายยายชนเอ้ยยายยายชน เอ้ย เอ้ย
โอ้ โอ้
ชน ชน ชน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  อันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรนะ กินยังไงนะ
จิม
กิน
มัม
มัมมัม เนี่ย
ไ
ไม้
ไม้
ไม้โอเคขอบคุณค่ะ
อืม อืม
แต่งตัวมาดแมนก่อนแต่งตัวมาดแมนอุนปานดาลาโก คนนี้เต้นเต้นกบเขียวเป็นไหมเต้นกบเขียวสิจุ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 รู้จุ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 รู้จุจุ จุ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  โอเคนะคะ mini heart สิ mini heart ขยายด้วย mini heart อือหืออือหือ อือหือยายกัดกันเนาะ ยายกัดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ปัดให้ อ่า